คุณแม่ดวงแก้วก็ได้ ชี้ทางบุญไปแล้วนะครับทำบุญใส่หาบหน้าหลังก็คือถวายกับทางวัดนะครับแล้วก็
ครับ อย่างนั้นสิ
กระเป๋าออมสินเป็นค่ายา
ขยุกขยา
นะครับ ขันของพระเวสสันดรนะครับ
ถวาย
ถวายวัดเหมือนกัน
ไอ้ที่เอามาตั้งข้างๆนี่ของพระเวสสันดรใช่ไหม
ครับ
ใครจะร่วมทำบุญกับทางวัด
จ้ะ
แหมดีจริงๆสองคนสามคนนี่นะ นี่ทั้งครอบครัวเลยนี่ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยบ้านเดียวหมดเลยเนี่ย
เจ้าค่ะ ค่ะ
ธุรกิจแบบ family นี่ดีมากใส่กระบุงหน้าหลังเข้าวัด เงินทองจะได้กองอยู่กลางบ้าน
จ้ะ
ใครจะให้ขยุกขยาจะได้หมดโรคหมดภัยนะใส่ไปกระเป๋าออมสินมัตรี
เจ้าค่ะ
ใครจะสร้างบารมีเป็นบุญบารมีเพิ่มกับศรรามนะ
เจ้าค่ะ
เข้าวัดเหมือนกันใส่ไปในขัน
ใช่เจ้าค่ะ
บอกเขาด้วยคุณดวงแก้วคุณศรราม
บอกว่า
ว่าถ้าใครจะถวายพระเทศน์ใส่ย่ามนะจ๊ะ แหม โปรโมทซะเลยย่ามเนี่ย
ใส่ย่ามสีฟ้า คือ
ดูอยู่
ใครจะสะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทานก็ย่ามสีฟ้าเลย
ดีมากพูดดีมาก
จะมีปีกี่ปีหลวงพี่ก็ยังงกเหมือนเดิมนะ
คุณแม่ ไม่ได้เรียกว่างก
ใช่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่
หลวงพี่อยากได้
ดีมาก แกฉลาดนี่ว่ะแกฉลาดนี่เล่นอย่างนี้เล่นฉลาดนี่ว่ะไม่ยอมให้ลูกตัวเองพูดอ่ะ
ไม่ คือชี้ทางบุญ
อ๋อ
ชี้ทางบุญเจ้าค่ะ
นี่ เขาไม่ได้เรียกโลภไม่ได้งกไม่ได้เรียกว่าอยากได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าชี้ทางออกบอกทางสวรรค์
ชี้ ใช่เจ้าค่ะ
เป็นสะพานบุญให้กับญาติกับโยม
เจ้าค่ะ
เอ้าโยมเอ้ย
วันนี้ ไม่
ทำบาปมีแต่ขาดทุนทำบุญมีแต่กำไรผลบุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำด้วยตัวเองนะ
ค่ะไม่ทราบว่ามีรายชื่อหรือเปล่า
ไม่มีหลวงพ่อ
ไม่มี
จ้ะ
ไม่มีไม่เป็นไรนะเจ้าค่ะ
จ้ะ
ก็วันนี้นะคะ การทำบุญเราจะไม่บังคับนะคะ
อย่างนั้นสิ
แล้วแต่บุญใครทำใครได้
ใช่
นะคะบุญไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้
เอาจนได้เลยแกนี่นะ
เจ้าค่ะ
จริงของใครของมันนะ
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวดวงแก้ว แฉลอวยพรให้กับพระคุณท่านสักนิดนึงนะเจ้าค่ะแล้วก็ท่านที่ไม่สะดวกไม่ต้องเดินมานั่งอยู่กับที่ข้างนอกนะคะ
จ้า จ้า
ควักกระเป๋าเตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ยังไง
เดี๋ยวดวงแก้วหาบบริการถึงที่เลยเจ้าค่ะ
โอ้มีบริการเป็น เรียกว่าส่งถึงที่เลย Delivery
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วยกันแหล่อวยพรเลยสรุปทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยว
ก็ เตรียม
ดวงแก้วจะเดินหา
เลือกผลไม้นิดๆหน่อยๆก่อนก็ได้
ค่ะค่ะ
ผลเนี่ย นะ
หลวงพี่มี QR code หรือเปล่าเจ้าค่ะ
ทันสมัยโอ้โหทำไมจะไม่มีนะเตรียมมา จะเอา QR code หรือจะเอาพร้อมเพย์เลยจ๊ะ
จะขอ สมมติเอาบนศาลา เป็นป่าหิมพานต์ผู้ชมทุกท่านช่วยเป็นผล ไม้พ่อแม่ที่มาด้วยกันสละปัจจัยอย่าไปเสียห่วงเสียดายจะมีกระดาษใบเดียว
จะสีเขียวสีแดงถ้าท่านไม่แรงน้ำใจ สีม่วงสักคนละใบถ้าท่านมีใจข้องเกี่ยวเมตตามัดสีอย่าเดินหนี้เลยเชียวกราบลงอีกสักเที่ยวเป็นผลไม้ ให้ทาน
ผลไม้ ใบแรก ผลไม้
อะไรจ๊ะ
ใบแรกดวงแก้วประกาศ
โอ้โหเข้าใจหาผลไม้ด้วย
กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อเจ้า
เป็นผลไม้มงคล เป็นผลไม้ประเดิม
อา วาส
สาธุกราบขอบพระคุณคุณหลวงพ่อ
นักพั ฒนา
อนุโมทนาสาธุ
หลวงพ่อเจิมกระเป๋าออมสินให้ด้วย
ค่ะ บุญบารมีหลวงพ่อ มีศรัทธา ใส่ซองหาบมาแล้วใส่กระเป๋ามัดช
โอ้โห
ี
มีการหันมาเยาะเย้ยพระเทศด้วย กระบุงก็ได้มัทรีก็ให้ แล้วแต่พระเทศ ยังไม่ได้ แม่กอดก่อน กลัวผัวดื้อ สอนรามลูก
กราบคุณแม่สำรวยทานไพบูลย์
โอ้โห นี่
ขอให้กุศลนำหนุนให้ผล
ปรบมือดังๆให้กับคุณแม่สำรวยจ้า
บุญ นำพา
เจ้าภาพใหญ่เลยเนี่ย
คนนี้เจ้าภาพใหญ่เลย
มหาเศรษฐีเจ้าภาพจัดหา ให้สุขราอายุยั่งยืนนาน
เห็นไหม
กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่สำรวยทานไพบูลย์นะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
กราบนิมนต์ กราบอาราธนา นิมนต์ หลวงพี่
เรียกหลวงพี่ซะด้วย <laughs> อ่ะ ด้วยเหรอ พระเทศก็ต้องด้วยเหรอ
ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
เออใช่ เพราะว่าจะได้
จริงๆแล้วใช่เจ้าค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเจ้าค่ะ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเทศก็ต้องทำบุญเหมือนกันพระ
ก็ใช่เจ้าค่ะ
หลวงพ่อยังทำเลยใช่ไหม
ก็ใช่เจ้าค่ะ
เราพระเทศเราก็ต้องทำด้วย
หลวงพี่
โอ้ย เดินหนีไปไหนแล้วน่ะ
หลวงพี่
จ๋า
หยิบผิดเป็นพ่อไวยพจน์เลยนะ
ผิดที่ไหนเราก็แปลงเนี่ย
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องชาวบางพลีเขาก็ไปลือหรอกอู้ฉันไปฟังเทศวัดบางพลีใหญ่มาเมื่อวานพระนั่งเทศเสียงดีดีแต่ว่าขี้เหนียวขี้เหนียว เสียชื่อด้วยเจ้าค่ะ
โอ้โหจะได้แซดเลยทีเนี้ย ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อายเขาเจ้าค่ะ
จะนี้เมื่อกี้โยมให้มาเยอะอยู่
หลวงพี่ดู
แต่ขออนุญาตเลือกหน่อยนะโยมนะ
หลวงพี่ดูหน้าสิ
สั่นเหลือเกินเนี่ย
โอ้จิบจิบเจ้าค่ะวันหนึ่งสองสามงานเทศ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่มีใครเห็นใช่ไหมโยมเมื่อกี้
ไปหาฉัน มาเร็วลูกเร็วเร็ว เอาค่ะ
ฮะ ทำไมมากันหมดเลยเรา
เห็นไหม
เมื่อกี้ไปหาหลวงพ่อเขาจะไปคนเดียวทำไมมาหาหลวงพี่ทำไมมากันเป็นแถวอย่างนี้เนี่ย
รู้ว่าหลวงพี่ใจดีเจ้าค่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงใจดีอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ งั้นขอเสียงปรบมือถวายหลวงพี่เลยจะทำบุญด้วยวันนี้ 5,000 บาทนะเจ้าค่ะ
สาธุ
โอ้ยคุณดวงแก้วคุณสอนรามทำไมพูดอย่างนั้นเรา อันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย24แล้ว อีกไม่กี่วันก็จะถึงชนงวดแล้ว หยอกหยอกโยม เดี๋ยวทำบุญโอ้ย เยอะแยะ โอ้โหมากันหมดทุกคนเลยเหรอเนี่ย แล้วคณะพิพาทไม่เดินมาด้วยเหรอ ไม่ต้อง
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้ โห จะพูดทำไมวะเนี่ยบาปเขานั่งตีอยู่ดีๆเขาดีอยู่แล้วอยู่จะเรียกเขามาอีก
เจ้าค่ะ
แต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะโยมนะมันหลายคน
เขาเรียกว่าฝนตกทั่วฟ้า เจ้าค่ะ
เอารับของเลยลูกของเลยพิเศษพิเศษลูก โอ้ย
มาลูกมาลูกเลยมานี่เลยลูกทีเดียวเลย
แล้วหน้าก็เหมือนศรรามเลยไอ้คนเนี้ยไปนู่นเลยศรรามลูกต่อแถวไปนู่นเลยแม่เดี๋ยวชี้พุงให้มาลอกอีก เอาเรามายังไงมึงเนี่ย
เดี๋ยว
ยังไม่ถึงบทเลยมาทำไมแล้ว
รอเจ้าภาพอยู่ค่ะ
อยากมานั่งนานไม่ได้จะหลับ
อันนี้เขาทำกันเป็นกระบวนการเลยนะเนี่ย ยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์